สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องวุ่นวายใต้แสลนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ อ้อมจะพาทุกคนไปดูต้นไม้ใน genus Syngonium ค่ะ ซึ่งต้นซิงโกเนียมพวกนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะใบที่ค่อนข้างแตกต่างจากต้นอื่นๆแล้วก็สังเกตได้ง่ายนะคะ แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในท้องตลาดช่วงนี้มากๆด้วย อ้อมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมีแล้วแน่ๆเลยนะคะ ก็คือว่าลักษณะใบของเขาอะค่ะ มันจะเป็น arrowhead นะคะ หรือว่าลักษณะใบของเขาเนี่ยจะเป็นรูปหัวลูกศรนั่นเองค่ะ ก็จะมีต้นอะไรบ้างนะคะ จะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ อ้อมว่าต้นไม้พวกซิงโกเนียมพวกนี้มันเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีความรู้หรือว่าแบบเป็นมือใหม่มากจริงๆแบบอ้อมนะคะ เลี้ยงแล้วไม่ตายแน่นอน เพราะว่ามันรดน้ำแค่วันละครั้ง ต้องการแสงแดดแบบว่าแค่รำไรนะคะ ไม่ได้ต้องการแดดจัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันตายยากมากๆนะคะ อันนี้คือแม่บอกมา นี่ถึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู3ต้นแรกที่มีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็คือต้นออมชมพู ต้น Pink Spot แล้วก็ต้น Marble นะคะ อันนี้คือต้นไม้ใน genus Syngonium นะคะ ก็คือลักษณะใบของเขาเนี่ยจะเป็น arrowhead นะคะ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ ปึ๊บ นี่ แบบนี้นะคะ ต้นนี้คือต้น Pink Spot นะคะ ก็คือว่าลักษณะใบของเขาเนี่ยจะเป็นจุดด่างสีชมพูบนใบแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือต้น Pink Spot ต้นที่2นะคะ ก็คือต้นออมชมพูนะคะ จะเป็นลักษณะใบเป็นสีชมพูแบบเนียนๆ ก็คือไม่มีจุดไม่มีด่างอะไรเลยนะคะ นี่ต้นนี้ อันนี้ก็ออมชมพูนะคะ ต้นที่3ก็คือต้นนี้นะคะ Pink Marble นะคะ ก็คือคำว่า Marble เนี่ยคือมันเป็นหินอ่อนที่เป็นสีเขียวตรงนี้บนใบของมันนะคะ ลักษณะมันก็คล้ายๆกันน่ะ เราไปดูต้นต่อไปนะคะ ก็คือซิงโกเนียมด่างขาว อันนี้ลักษณะใบของมันนะคะ เห็นไหมว่าแบบซิงโกเนียมมันสังเกตง่ายกว่าต้นอื่นมากๆเลย ว่าใบมันเป็นแบบนี้ก็คือซิงโกเนียม อันนี้เป็นซิงโกเนียมด่างขาวนะคะ อันนี้ใบอ่อนมันจะออกเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็เนื้อมันเป็นสีครีมๆหน่อย แต่ว่าพอมันแก่แล้วอะข้างล่างมันจะเป็นสีขาว อันนี้จะเป็นด่างขาว แต่ถ้าเกิดว่าด่างเหลืองอะจะเป็นอีกแบบนึง แล้วก็จะมีราคาที่แพงกว่านะคะ ต้นต่อมานะคะ ก็เป็นต้นไม้ในตระกูลซิงโกเนียมเหมือนกัน แต่ว่าชื่อออมอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้แม่ก็จำไม่ได้ ไม่มีใครจำได้เลยว่าต้นนี้มันคือต้นอะไร อันนี้ก็ Pink Spot นะคะ ถ้าเกิดว่าเอามาขึ้น ตอให้มันเลื้อยอ่ะ มันก็จะเลื้อยขึ้นไปได้แบบนี้ นี่อันนี้ใหญ่ จับมือ จับมือ โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้ว โอ้ย เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
คุณหมอบอกแล้วว่ามันลื่น โอ้โห หนูก็ไปอาบน้ำเลยนะ อันนี้ต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ อันนี้เป็นแบบใบฮาร์ป สวยมากเลยอันเนี้ย เนี่ยคือมันครึ่งนึงแบบเป๊ะพอดีเลย แล้วก็ข้างนี้ก็ขาว ข้างนี้เขียว ส่วนนี้จะเป็นด่างขาวทั่วๆไป อันนี้ก็ฮาร์ปเหมือนกันนะ ใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นใบอ่อนมันจะยังเหลืองๆอยู่ ต้นต่อมาก็คือเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ มันก็คือเหมือนกับไอตัวที่เป็นด่างสีขาวอะ แต่ว่าแค่ตรงด่างมันจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าต้นนี้มันแพงกว่า อันนี้ก็คือต้นไหลมาด่างเหลือง ต้นต่อมานะคะ ก็คือต้นออมเพชรค่ะ ซึ่งออมเพชรเนี่ยเขาจะมี2แบบ ก็คือมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ รุ่นเก่าจะเป็นใบเรียวๆยาวๆแบบนี้ นี่ อันนี้คือรุ่นเก่า เขาจะเป็นเส้นแบบสีขาวตรงกลางพาดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใบยาวๆ แต่ว่าถ้าเป็นออมเพชรรุ่นใหม่ ก็คือใบเขาจะมีความกลมกว่า เมื่อกี้มันยาวๆ อันนี้มันกลมๆ แล้วก็แฉกตรงกลางอ่ะ มันจะแฉกลงไปแบบลึกมากกว่า แล้วมันก็จะกระจายมากกว่า อันนี้เป็นแบบต้นเล็กๆนะคะ กระถางเล็กๆ ต้นเล็กๆ ต้นต่อมานะคะ ก็คือมิลคอนเฟตติค่ะ ได้ยินมาว่าต้นนี้มันแพงนะคะ เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบสี ใบมันจะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นจุดสีชมพู จะไม่เหมือนกับไอตัวที่เป็น Pink Spot ถ้า Pink Spot คืออันนี้นะคะ ถ้าเป็น Pink Spot คือฐานใบอะ ตรงพื้นใบเขาจะเป็นสีชมพู แล้วก็จุดชมพู ต้นนี้จะมีราคาถูกกว่า ส่วนต้นนี้จะมีราคาแพงกว่า ก็คือฐานใบเป็นสีเขียวทั้งหมด แล้วก็เป็นจุดสีชมพู ต้นนี้นะคะ เป็นซิงโกเนียม Pink Splash นะคะ แต่ว่าใบเนี้ยคือเขากลายร่างแล้ว อันนี้เป็นร่าง2 ก็จะมี3แฉก อันนี้คือร่างแรกมันจะยังไม่ได้แตกเป็นแฉกนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นหูแบบนี้ ส่วนอันนี้คือเป็นร่างสอง มันจะแตกเป็นแฉกแบบนี้ อันนี้คือร่างสาม มันจะเป็น5แฉก 5ใบ 1 2 3 4 5 ต้นนี้เป็นซิงโกเนียมทีคิงนะคะ ต้นใหญ่พอสมควรมันเลื้อยขึ้นมาแล้ว เป็นพุ่มๆแบบนี้ อันนี้สวยนะอ้อมว่ามันเป็นแบบสีขาวๆเขียวๆ แล้วก็เป็นด่างๆ แต่ว่าหูมันไม่เท่ากันใช่ไหม ดูดิ ข้างนึงมันจะยาว ข้างนึงมันจะสั้นทุกใบเลย เนี่ย หูมันไม่เท่ากันอะ อันนี้แบบต้นเล็กนะคะ ต้นยังเล็กๆอยู่ เป็นทีคิงเหมือนกัน อันนี้ต้นซิงโกเนียม T24 มันใหญ่ได้มากกว่านี้ไหมแม่
ได้ถ้าโตไปจะใหญ่ แต่ก็ใบเล็กอย่างนี้แหละ
เล็กมากเลยอะมันจิ๋วเดียว
ใบยังไม่ใหญ่โอ้ดูใบตังแล้วนะ
ออมลายกนก สเปซนะคะ นี่ต้นนี้แม่บอกว่ากำลังเป็นที่หายากเพราะว่ามันเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ คือตรงสีเขียวๆของเขาอะมันจะไม่ได้เขียวแบบต้นอื่น เห็นไหม แต่ว่ามันจะแบบมีสีชมพูเคลือบขึ้นมาอีกทีนึง เป็นเขียวเคลือบชมพู เดี๋ยวลองเทียบกับต้นปกตินะคะ อ่ะ อันนี้คือสีเขียว อันนี้คือ Pink Splash ที่ตรงสีเขียวเป็นสีเขียว งงไหม แต่อันนี้คือ Pink Splash ที่ตรงสีเขียวเป็นสีช็อกโกแลต มันก็เลยทำให้ต้นนี้แพงขึ้น อีกนิดนึง ต้นนี้คือซิงโกเนียมโมจิโต้นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากๆในตอนนี้ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง มีโมจิโต้แล้ว น่าจะมีพินาคอราดา ต้นนี้ต้นออมนาคแดงนะคะ ใบจะเป็นสีแดงเลย อันนี้มันหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็ราคาถูก คือวันนี้ที่ทุกคนเห็นว่าทุกใบอ่ะ มันเป็นแบบขาวๆแบบนี้ คือเมื่อเช้าแม่เขาฉีดปุ๋ย มันก็เลยเป็นคราบขาวๆนิดนึง เนี่ย ฉีดปุ๋ยมานะคะ มันก็เลยขาวๆหน่อย อันนี้ต้นออมนาคแดงนะคะ อันนี้ร่างแรกใบมันเป็นสีแดง แต่ว่าพอมันแปลงร่างแล้วมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ต้นเงินไหลมาชมพู ต้นต่อมาต้นออมนาคนะคะ อันนี้เป็นแบบต้นเล็กๆคุณแม่กับคุณลูกกำลังช่วยกันทำมาหากิน ทำอะไรอยู่คะ
ต้นพรมญี่ปุ่นค่ะปิกัสโซ
อันนี้ต้นที่คุณไปตังขายหรือเปล่า
ใช่เปล่า
ใช่ไหม
ต้นไหน
ต้นเนี้ยใช่ไหม ใช่ไหมที่คุณเมตังถือถ่ายรูปให้คุณแม่ใช่ไหมครับ
จริงด้วย นี่ต้นบิกิโซญี่ปุ่นนะครับ
ต้นซิงโกเนียมนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่มีการเกิดเมตามอร์โฟซิสได้ หรือว่ามีการกลายร่างได้นะคะ ก็คือเขาจะมีร่าง1ร่าง2ร่าง3ร่าง4เนี่ยที่ไม่เหมือนกัน คือร่าง1เนี่ยเขาจะเป็นแบบใบที่เป็นหัวลูกศร ร่าง2เขาจะแตกออกมาเป็น3ใบ ร่าง3จะแตกออกมาเป็น5ใบ แล้วก็ร่าง4จะแตกออกมาเป็น7ใบค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะให้ดูนะคะว่าแต่ละร่างเนี่ยเขามีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ อันนี้คือร่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นร่างแบบแรกสุดเลย ใบของเขามันจะยังติดกันแบบนี้แล้วก็เป็นหัวลูกศรแบบนี้ อันนี้คือร่างหนึ่งครึ่ง ก็คือฝั่งนึงเนี่ยมันเว้าเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเขาจะเตรียมแตกออกเป็น3ใบ อีกฝั่งหนึ่งเขายังปกติอยู่ อันนี้คือร่างสองที่มันเว้าไปเมื่อกี้มันจะแตกออกมาเป็น3ใบแล้ว ต้นนี้เป็นร่างสองทั้งต้นเลยค่ะ เป็น3แฉก ต้นนี้เป็นร่าง3แล้วค่ะ มี5แฉก นี่ 1 2 3 4 5อันนี้ใบหนึ่ง หมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือซิงโกเนียมทั้งหมดที่มีอยู่ในกลุ่ของคุณแม่นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรเหมือนกับสวนของคนอื่นเขานะคะ แต่ว่าอ้อมว่าหลายๆต้นน่ะก็มีความน่ารักแล้วก็มีความสวยมากเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยอ้อมก็ไม่รู้ว่าอันไหนแบบไหนมันคือถูกแบบไหนมันคือแพงนะคะ อ้อมก็ยังแยกไม่ค่อยออกมากนะคะ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าสิงอยู่ในสวนต่อไปเรื่อยๆแล้วก็กลับบ้านบ่อยขึ้นน่าจะพอรู้ราคามากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าอ้อมจะพาไปดูต้นอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย